ครับผมลงที่ห้ามหาพีระมิดอ๋อนี่มีมีคนเฝ้าพีระมิดด้วย

<ม>อาวาอวดโบราณู่นีนนนนนนอ้อะไรลูก,มกไม่จับไม่จับนะครับไม่จับเพราะว่า,ามันจะมันจะคมะอ,อันนี้คืออะไรคุมน,นี่นี่นี่อ,อ๋อฟิงอ๋อเฟิงนี่ลหะ สฟิงอันนี้อินทผาลำนั่นนั่น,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 นมมัหาอันนั้นนอูบิสใช่ไหมลูกเป็นหมาเป็นหมาคนที่แข็งแกร่งมากเป็นบมาอะไรเต็มเครื่องครับเป็นเป็นองค์คลักเต้าพิทักษ์สุสานใช่ไหมจำได้ว่าใช้อาวุธกลายเป็นแบบ แบบวงจักรลิลี่ไม่วิ่งนะลูกแบบ,แบ,บวงจักรแบบแหลมๆสองข้างแล้วก็เอาไวฟ้ฟาดคนน่ะจำได้ถ้าพี่จำได้แต่ขอเอาให้จบเลยนะครับ ทำหลากหลายโอกาสต่อยอดกันช yeah. ่กันชงอ๋อนี่โรงใหม่ไหภูมิกันชงกันชากันชงนี่เป็นเลยกันชงกันชาใช่กันชงก็คล้ายๆกันชาแล้วมันรสชาติเหมือนกันไหม เด็กน้อยไม่ควรกินไม่ควรใช้เลยแม้แต่น้อยโุ้ย,ยในการปลูกไม่ใช่ผลิตภัณฑ์จากกัญชาลูก อ่ะโอเคปิดคลิปกันหน่อยครับตอนนี้ก็ถึงเวลาสมควรที่จะพูดจริงๆเลยคะเดี๋ยวลุงกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ด้วยนะครับ